สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม bank Supanarong ครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะมาเสนอขายทุกคนครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นดนตรีแล้วก็รักในเสียงเพลงครับ ก็จะรู้จัก อุปกรณ์ดนตรีชิ้นนี้ดีครับ เรียกว่ากีตาร์โปร่งครับ หรือว่าฝรั่งเรียกว่ากีตาร์อะคูสติกเองครับ กีตาร์ตัวนี้ ยี่ห้อฟาคานาโดครับ เป็นกีตาร์ของญี่ปุ่นครับ นี่ครับ ดูครับ body แล้วก็ อะไรหลายอย่างพอเหมาะกับ มือคนไทยมากครับ และแถมเสียงดีนะครับ อ่าเป็นไงเสียง กริบไหมครับ ตัวนี้ก็ เหมาะกับคนที่หัดเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกีตาร์ตัวแรกนะครับ ผมก็ขอแนะนำครับราคาไม่แพงครับ ซื้อหาดูได้ครับ ก็วันนี้ผมมี อีกสองอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรีให้ทุกคนได้ดูครับ มีแอมป์แล้วก็กีตาร์ไฟข้างหลังครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ อ่า นี่เลย ตัวนี้เลยครับ อ่า นี่ครับ เป็นกีตาร์ กีตาร์ยี่ห้อฟิวเจอร์นะครับ เป็นกีตาร์ของญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ก็ เหมาะอีกนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากครับ เป็นกีตาร์ที่ราคาไม่แพงแล้วก็ เล่นง่ายแล้วก็ทนทานครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็ติดต่อที่ผมได้ครับ วันนี้ผมก็จะมาเสนอขายในราคาเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดโทรเข้ามาเดี๋ยวนี้ครับ พร้อมแอมป์อีกหนึ่งตัวครับ มาฟังเสียงครับว่าเสียงโอเคไหมครับฟังเลยครับ อ่า นี่ครับสำหรับคนที่เป็นขาล็อกแล้วไม่ชอบดนตรีแนวนิ่มๆก็จะชอบกีตาร์ในกีตาร์ตัวนี้ครับ มีความพร้อมในเรื่อง เสียงที่แน่นแล้วก็ สายเสยก็โอเคทนทานทุกอย่างครับ อ่า สำหรับล็อกเกอร์ครับสำหรับล็อกเกอร์ครับ เหมาะมากมีไว้สักหนึ่งตัวครับเอาไปเล่นในวงหรือว่า เล่นคนเดียวสนุกแกะเพลงอะไรนี้ครับสำหรับดนตรีก็จะเข้าใจดีว่ากีตาร์ไฟนี่เป็นอะไรที่หลากหลายครับอ่ะ ครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ นี่แอมป์ครับ ยี่ห้อล็อกครับ ไม่แพงครับ ตัวเล็กๆนั่งเล่นคนเดียวแกะเพลงสบายๆครับ อ่า นี่ครับ ทั้งชุดนี้ก็ราคาไม่กี่บาทสำหรับคนที่มีใจรักในดนตรีครับ วันนี้ผมก็ มีสินค้ามาแนะนำเพียงนี้ครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ